คนเดียวอย่างแน่นอนนะครับอีกหนึ่งคนครับลุคอิชิคาวะบราวเดน ไหนไหนแฟนคลับของน้องลุคอยู่ไหนครับ ส่งเสียงต่อเนื่องได้เลย นะฮะอันนี้คือถือว่าเป็นสองคนนะครับ ที่มาพร้อมกันเลยนะฮะถือว่าใครได้เห็นโปสเตอร์ตัวอย่างของเราแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่าครั้งนี้ ผู้ที่นำพาพวกเราไปพบเจอการผจญภัยของเรานะครับลุคอิชิคาวะครับ โอ้โหหล่อเลยทีเดียววันนี้ ยังไม่หมดนะครับ คนต่อไปนะครับเป็นอีกหนึ่งคนที่โอ้โหแฟนคลับเยอะแยะมากมายแอบเห็นป้ายมาแล้วครับพีค ภีมพลพานิชธำรง มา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 เสียงใหญ่หยุดใหญ่หยุด โอ้โหนะมี หลากหลายคนเลยทีเดียวนะครับ นี่ หล่ออีกแล้ว ได้เจอน้องพีคแล้วอีกหนึ่งคนก็โดดเด่นไม่แพ้กันนะครับ และอีกหนึ่งคนนะครับนี่มากับเราเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ยังมีนะครับ น้องอีกหนึ่งคนของเราครับ แหมหลายคนโดดเด่นนะ วันเดอร์เฟรม โอ้โหสวยเลยเปลี่ยนลุคไปเลยนะฮะวันเดอร์เฟรมสุภักชยาสุขไปเย็น แล้วก็เมื่อกี้เนี่ยเมื่อสักครู่นี้มาพร้อมกันเลยนะครับ น้องคูเปอร์ครับภัทรพสิทธิ์ณสงขลาครับอยู่กับเราแล้ว และอีกหนึ่งคนนะครับปิดท้ายมาเลยกับปอยครับกฤษณพงศ์ สุนทรชัชเวช โอ้โหอ่ะพวกเราครับส่งเสียงดังๆเป็นกำลังใจให้กับทุกคนอีกทีหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวขยับด้านนี้ก็ได้นะขยับมาอีกนิดนึง อู้เสียงตรงนี้ดีมากเลยนะ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เจอกันแล้วอีกหนึ่งครั้งนะครับเดี๋ยวเราถามกันก่อนเลยแล้วกัน เริ่มต้นที่ทั้งสองคนดีกว่านะฮะวันนี้อีกไม่กี่อึดใจเดียวเราจะได้พบเจอแล้วว่าการแสดงของเราทุกๆฉากนี่มีเบื้องหลังอยู่ตรงนี้แล้วนะที่ทุ่มเทกับเราไปทั้งในเรื่องของแอคชั่นซีนอารมณ์ต่างๆมุกดาแล้วก็ลุครู้สึกไงบ้างครับตื่นเต้นแค่ไหนฮะ
ค่ะ
ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นมากๆต้องบอกว่าคือก่อนหน้านี้ก็เราสองคนอ่ะมีได้ดูมาบ้างแต่ว่ามันยังไม่ใช่ฉบับจริงๆ
อืม
100% เราก็คือได้ดูพร้อมกับทุกๆคนในเวลาเดียวกันค่ะก็ลุ้นแล้วก็ตื่นเต้นเหมือนกันทั้ง
อืม
part action ทั้ง part ดราม่าไม่ว่าจะอะไรก็ตามที่เราเข้าด้วยกันก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับมุกมากๆเหมือนกันก็ตื่นเต้นค่ะ
นี่นะครับฝั่งนี้ตื่นแต่แล้ว
ก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่มาในวันนี้นะครับ
คูเปอร์ฮะ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ แล้วก็ขอบคุณทีมของเราด้วยนะครับรวมถึง cast รวมถึงผู้กำกับทุกคนนะครับ เราทุ่มเทกับเรื่องนี้มาก ๆ เลยนะครับ
เออ <laughs>
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ไม่แต่ว่าตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากที่จะดูนะครับ
ใจเย็น
แต่ว่าก็มั่นใจว่าเข้าไปดูแล้วก็จะ enjoy
อ่า
แล้วก็มั่นใจว่าถ้าทุกคนเข้าไปดูก็จะ enjoy ไปด้วยกับเรานะครับ
ครับผมเชื่อแล้วว่าตื่นเต้นมากๆจริงๆนะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันทีนี้เดี๋ยวเราถามสายแท้งของเราดีกว่าสายแท้งครับนะคูเปอร์
ครับ
วันนี้สายแท้งขึ้นมาเป็นโทษทีเมื่อกี้พี่ไม่เห็นจริงๆนะฮะน้องคูเปอร์ครับในฝั่งเราเป็นสายแท้ง
ครับ
เห็นว่าโอ้โหมีหลากหลายบทนะบู๊กันแบบเต็มที่เลย
ครับผม
มีเจ็บตัวกันด้วย
โอ้แน่นอนครับ
โอ้โหเป็นไงหรอเมานิดนึงครับปีเราโดนอะไรบ้างช้ำแค่ไหนครับคูเปอร์
ก็คือจริงๆคือจะบอกว่าเรื่องเจ็บตัวเนี่ยกลายเป็นเรื่องธรรมดาของหนังเรื่องนี้เพราะว่าค่อนข้างแบบว่าเล่นจริงเจ็บจริงสนุกจริงๆครับ
จี
บ้าบอเหมือนในเรื่องเลยขนาดเมื่อกี้ออกมาก็ยังบ้าๆบอๆ <laughs> มีการงงๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือเป็นตาม character
อ๋อเราเป็น character
ใช่ครับ
โอเค <laughs> ทีนี้เรามีสายแท้งไปแล้วต้องมีสาย sup กันบ้างใช่ไหมเออสาย sup สาย support นะครับปอยครับ
ครับสวัสดีครับ
สาย support ของเรารู้สึกว่าจะฮิวใจคนเก่งมากเหลือเกิน
ใช่ครับเป็นคนคอย cheer up เพื่อนๆเพื่อนๆว่ายังไงเราก็ตามเพื่อนครับ
จริงป่ะจริงไหม
จริง
จริงไหม
จริงค่ะทุกครั้งที่ปอยมาทุกคนต้องมีเสียงหัวเราะบอกเลยทุกคนต้องยิ้ม
เอ้ยจริงป่ะ
จริงๆอันนี้อยู่พูดจริงๆนะ
อ๋อ จริงป่ะ เชื่อ
ความสดใสของพวกเรานะฮะ
ความสดใสเขาคือความสดใสของพวกเรา
เขาคือความสดใส
ตอนแรกจะเชื่อแล้วแต่มีย้ำจริงๆหลายรอบก็
ในกองเลย
เริ่มไม่เชื่อแล้วเริ่มไม่เชื่อแล้ว
เลยแบบเอ๊ะ
ทุกครั้งที่ปอยมาหนูยิ้ม
เอ้ยแสดงว่าเป็นแบบเป็นรอยยิ้ม
ใช่เป็นรอยยิ้ม
นะฮะเราคือความสดใสของกองนะครับมีความสดใสไปแล้วมีอันไหนที่เป็นแบบว่าจะเป็นตัวป่วนของกองไหมฮะ
จริงๆทุกคนนะคะ
มีครับ ทุกคนนะครับ
ทุกคน
งั้นขอบคุณที่เป็นความสดใสของกองนะฮะ <laughs> ยังไม่หมดนะครับวันนี้อีกหนึ่งคนเห็นว่าสนิทกันมากนะครับสนิทกับคูเปอร์มากทั้งในเรื่องของในบทต่างๆด้วยมันสนิทกันแบบแนวไหนครับที่เราจะได้พบเจอในภาพยนตร์ของเราเรื่องนี้
ก็ของเราเป็น feel แบบเพื่อนสนิทที่เรียกว่าดูโอครับทุกคนนะ ขอใช้คำว่าดูโอดีกว่าครับเป็นคนที่แบบว่าอยู่ด้วยแล้วมีความสุขรู้ใจเราอะไรเงี้ยครับ
ใช่แล้วนี่นะฮะ เอาล่ะแต่อีกหนึ่งคนที่อยู่ใกล้ๆกับเรานะครับนี่ดีกว่าพีคนะครับกับวันเดอร์เฟรมของเราครั้งนี้เราสองคนเนี่ยรู้สึกว่าจะได้เข้า
ครับ
CG ค่อนข้างเยอะนะฮะเป็นไงครับความยากง่ายเพราะเราต้องจินตนาการใช่ไหม
ใช่ เอาจริงๆก็ ใช่ก็เข้ากันทุกคนนี่แหละครับแต่ว่าเหมือนใน part CG เหมือนพวกเราต้องจินตนาการแบบถึงฉากที่เรายังมองไม่เห็นแต่ว่า
อืม
เราจะเห็นในโอเคเป็นภาพที่ผู้กำกับเขาให้ดูแต่ว่าเราต้องจินตนาการแล้วก็ใส่ feeling เข้าไปเยอะๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับนี่นะครับแล้ววันเดอร์เฟรมนะครับ
ก็ค่อนข้างยากค่ะ ต้องจินตนาการเยอะมาก แล้วก็บางทีมีซีนอารมณ์ด้วยที่แบบเราก็มือใหม่เนาะเขาก็เก่งมากแบบทุกคนเก่งมาก แต่ว่า เราก็เป็นมือใหม่ก็ต้องจินตนาการไปด้วย แล้วก็ต้องโฮอารมณ์ตัวเองไว้ด้วย
ครับผมพี่ๆโรบิยุนครับการันตีหน่อยได้ไหมครับว่า ทั้งสองคนการแสดงกับ CG ครับทั้งวันเดอร์เฟรมแล้วก็พีคของเราเป็นไงบ้างครับการันตี
เป็นไงครับเป็นไงครับผู้กำกับ
ยังไงนะยังไงนะ
หน่อยเร็ว
ผมการันตีครับว่าทั้งสองคนน่ะเล่นได้ดีมาก ไม่มีปัญหาเลยเวลาที่จะต้องจินตนาการกับ CG อะไรเงี้ยเก่งมากครับน้องๆเก่งมากจริง
นี่นะฮะ
มากครับ
สุดยอดมากๆเลยทีเดียวนะครับนี่คือความรู้สึกนะฮะของนักแสดงของเรานะครับวันนี้ไม่ได้มากันแค่นี้อยู่แล้วนะซึ่งอีกสักครู่นะครับเราจะได้พบเจอแล้วก็รับชมไปพร้อมๆกันนั่นเองแต่ว่ายังมีอีก3คนอันนี้เป็นเหมือน1ทีมแล้วไม่แน่ใจว่าจะเป็นทีมเดียวกันหรือยังไงหรือเปล่าเดี๋ยวไปชมกันต่อแต่มีอีก3คนครับเขาบอกว่าเป็นรุ่นจัดหนักเอ้ยใช่ไหมจัดเต็มเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่ะอีก3คนนี้นะครับรุ่นจัดหนักจัดเต็มของเราเลยทีเดียวครับขอเสียงกรี๊ดดังๆต้อนรับครับท่านแรกนะครับคุณอองตวน ปินโต เอาละครับยังไม่ได้มาแค่นี้ไม่ได้มาแค่นี้นะครับ ยังมีหนึ่งคนครับคุณอาร์ต พศุตม์ ปานแย้มครับ โอ้โหหล่อมาอีกแล้ว และอีกหนึ่งคนนะครับคุณเจฟฟรีย์ คอนแร็ด โคลัมเบรส สวัสดีครับโอ้จัดเต็มมากเลยทีเดียวนะครับ สวัสดีครับสวัสดีทั้ง3ท่านด้วยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเริ่มต้นเลยแล้วกันนะครับเริ่มที่พี่อาร์ตก่อนเลยก็ได้นะครับครั้งนี้ต้องบอกว่าเป็นแบบการจับคู่กัน
ครับผม ครับ ครับ
นะครั้งแรกที่เราได้มาเจอกันเลยทีเดียวแล้วแอบเห็นว่าแอคชั่นเดือดสุดๆเลยด้วย
ใช่ เดือดมากฮะ
นะซัดกันอย่างเต็มที่เลย
โอ้คิดว่าต่อยกันจริงๆ
ครับ
แต่ละดอกนี่มีอยู่ดอกหนึ่งอยู่ในโรงเก็บไม่รู้อองตวนแถวนี้เลยนะ เต็มที่เลยนะอองตวน อ่ะ แป๊บนึงพักแป๊บนึง ดังอุ๊ก
อันนี้คือใส่จริงนะฮะ
เปล่าเราบวกเข้าไปด้วยฮะเราบวกให้มันดูสมจริงกันไป
อ่าไม่พี่
อ๋อ
ด้วยเราบวกเข้าไปด้วย
อาร์ตบอกเลยว่า ตวนไม่ต้องกลัวเลยพี่ทนได้พี่ทนได้
เราก็ไม่คิดว่าเขาจะเล่นจริงไง อุ๊ก
อย่าลืมนะเขาเป็นนักมวยนะ
แป๊บนึง ใช่ไงเราลืมไง อุ๊กก็แบบอ่ะแป๊บนึงอ่ะต่อก็ได้ต่อก็ได้เอามา
ไม่บอกเขาสิว่าเราทุ่มเทเพื่อหนังเรื่องนี้
เราทุ่มเท ใช่ฮะ
แต่ขอพักแป๊บเดียวแค่นั้นเองแต่ทุ่มเทอยู่แล้ว
ขอพักแป๊บนึงเพราะจุกอยู่จุกอยู่
<laughs> จบอยู่
จุกอยู่
ใช่ไหมฮะ โหแล้วครั้งนี้เราถามว่างดีกว่าว่าฝั่งนี้เขาอุกไปแล้วระหว่างบทที่ผ่านมาในการต่อสู้อย่างดุเดือดสมน้ำสมเนื้อไหมครับ
โอ้ยสุดเลยเพราะว่าพี่อาร์เนี่ยต้องบอกว่าด้วยไซส์ความแข็งแกร่งความแข็งแรงเนี่ยเขาไม่ธรรมดาอยู่แล้ว แล้วก็
อืม
ต้องบอกว่าท่าแอคชั่นของพี่อาร์เนี่ยก็ไม่ธรรมดา
ฮะ
มันกลายเป็นว่า สำหรับผมนะผมว่าฉากบู๊แอคชั่นที่เราได้เล่นคู่กันเนี่ยสนุกมาก
ฮะ ครับ
อืม
ไม่ด้วยเขาเป็นคือผมจะถนัด แอคชั่นละครอยู่แล้ว
ครับ
เขาถนัดเรื่องจริงเราก็แค่เติมอะไรให้เขาหน่อยเขาก็เติมอะไรให้ผมหน่อย
อืม
ครับ
หนึ่งนิดนึงมันก็เลยพอดีกัน
อ๋อนะครับพี่พีทครับยังอยู่กับผมใช่ไหมฮะ
พอดีกัน พี่พี่นะเชิญทางนี้หน่อยครับพี่พี่พี่เชิญทางนี้หน่อยพี่พี่
อะไรฮะ
เชิญทางนี้หน่อยเชิญทางนี้หน่อย
โอ้เชิญทางนี้หน่อยนิดนึง
มาเลยค่ะพี่
เอออยากจะให้เล่านิดนึงเป็นไงครับคู่นี้
เป็นไงฮะแอคชั่นเป็นไงฮะผู้กำกับเป็นไงฮะ
นานๆทีผู้กำกับเขาแต่งหน้าครับวันนี้แต่งหน้ามาด้วยฮะ
เป็นไงฮะ
แล้ว เป็นไงบ้างครับคู่นี้ครับตอนแอคชั่นครับ
ไม่ดีฮะ
อ้าว
เอ้า
ไม่เล่นเล่นน่ะดีแต่นิสัยไม่ดี
อ่ะกลับไปที่เดิมเลย อ่า
โอเค
อ๋อนี่ไหนฮะ
นะ
ดีครับก็แบบเขาเต็มที่จริงจังมากแล้วก็มัน action มันต้อง ซึ่งกันและกันอ่ะไม่งั้นมันก็พลาดกันได้ แต่เขาก็สามารถจะ
อืม
convince กันได้อย่างดีครับ
บอกดิว่าเล่นเองทุกฉากแล้วไม่มี stunt ด้วยบอก
อ๋อ
บอกด้วยบอกด้วยดิ
เล่นเองทุกอย่างทุกอย่างไม่มี stunt ครับผม
เออบอก
พี่อาร์ตพูดเองเลยนะ
บอกด้วยดิเล่นอาร์ตเล่นเองทุกฉากไม่มี
ไม่
stunt ด้วย
ผมพูดเองก็ได้ถ้าขนาดนี้
อ๋อเหรออ๋อเหรอ
แล้วแบบนี้โหถ้าเกิดว่าเล่นเองแบบนี้จัดนอกรอบสักไฟได้ไหมฮะมีไหมคิดว่าเราจะมีเนี่ยกับอองตวน
อ่ะ กับใครกับใคร กับคนนี้หรือคนนี้
กับผมเหรอฮะ จริงอ่ะ ฉากผมมีใช้สตัน
เอา
ผมไม่ได้เล่นเอง
มีโอกาสไหมฮะ
ให้ผมกับอองตวนเหรอ
ใช่
ชีวิตจริงอะครับ
ใช่ครับแล้วเผื่อเราจะจัดสักไฟหนึ่งสักแมตช์อยากดูไหม
พี่แป๊บนึงนะ
ตรงนี้เลยเหรอคะ
จริงเอาตรงนี้
เอาตรงนี้เลยไหมคะ
หรือตรงนี้เลย
นี่ถ้ากับอองตวนนะแป๊บเดียวผมหลับจริงๆ
อ๋อ
หมายถึงว่าผมหลับอะครับ
ผมมาหลับ
อ๋อ
เผื่อมีโอกาสเนี่ยบนเวทีเผื่อ
ถูกเลย
ไม่มีไม่มี
เราจะได้เห็น
เจ็บตัวมาเยอะแล้วพอแล้ว
ไม่มีไม่มี ไม่มีพอแล้วพอแล้ว
พอแล้วเนาะ
พอแล้ว
พอแล้ว
ถ้าอยากดูก็ไปดูในหนัง
ถูกต้องครับถูกต้อง
ใช่ดูในหนังดีกว่าเดี๋ยวค่อยดูกัน
นะ ใช่ครับด้านนี้บ้างดีกว่าครับ
นี่
ครับผม
ต้องบอกว่าเป็นรุ่นใหญ่เลยพี่เจฟฟี่
ครับผมก็สังเกตไหมเดินออกมาคนสุดท้ายเลยเขาเรียงตามอายุไง
อ๋อเออ
ความหล่อครับความหล่อ
ตามอายุตามอายุ
ความหล่อความหล่อหล่อสุดเราให้ปิดท้ายเลย
อ๋ออย่างนั้นอย่างนั้น
เราก็น่าจะได้เห็นแบบฝีมือของน้องๆทุกอย่างนะครับเป็นไงครับเรื่องนี้
เก่งมากทุกคน ผมประทับใจมากเพราะว่าผมผ่าน ห่างหายจากวงการนี้มาประมาณเกือบจะ30 ปีอยู่แล้ว
ฮะ
ไม่ได้มิวสิกวิดีโอหรือหนังหรืออะไรก็ไม่ได้เล่นเลย
ครับ
ก็ไปทำไนท์คลับทำบาร์ทำอะไรของตัวเองตาม
อืม
step ของเราไปเรื่อยๆแล้วพอคุณปีติดต่อมาก็เลยไหนลองกันดูสักทีหนึ่ง ก็กลับมาอีกทีประทับใจมากเพราะทุกคน เก่งมากแล้วก็ ส่งวิธีการแล้วก็จะส่งเสริมทำให้ผมทำงานง่ายขึ้นมากๆทุกคนเลยโอ้ดีใจมากงานนี้แต่
อืม
ของผมใช้ stunt นะครับ
เอาละ
<laughs> ออกตัวไว้ก่อน
โอเค
คืออะไหล่หายากแล้วมีน้อยมากก็มีอยู่ฉากที่จะต้องโดนอ่ะก็ต้องใช้
อะไรหายาก
stunt ทำ
ฮะ
คือถ้าเกิดว่าออกตัวใช้ stunt เนี่ยแสดงว่าต้องเป็นฉากที่ค่อนข้างจะแบบ
ไม่จริงๆอ่ะเขามีให้ฮะแต่ผมเป็นคนบ้าเอง
ไม่ใช้
ไม่ใช้เพราะว่าอยากให้ถ่ายเร็วๆไงเพราะว่าเวลาเราใช้ stunt เนี่ยนิดนึงมันก็ต้องมีหลบมุมกล้องกันไงแล้ววันนั้นมันด้วยระยะเวลา
อ่ะเดี๋ยวนะฮะแล้วทำไมผมไม่เห็นมีเลย
ฮะ
ไม่มีใครบอกใช่ไหมครับ
โอ้ผมไม่เห็นมีเลยฮะ
ไม่มีใครแจ้งเหรอครับว่าอองตวนมี
โอ้ย
stunt
มี stunt กันด้วยเหรอครับ
เอ้าสงสัย stunt หลับเขาก็เลยไม่เรียก
อ๋อ นะฮะอ่ะ
อะไรครับพี่ปิ๊ดครับอะไรนะฮะ
ฝั่งนู้นว่าไงนะฮะ
<laughs> ไม่ใช้ครับพี่อาร์ตไม่ชอบใช้ stunt ครับ
ไม่ใช่เอา
อ่
พี่อาร์ตชอบเล่น
ไม่ก็หมาย
า
จริง
พูดถึงอองตวนอยู่
เอาแต่อองตวนทำไมไม่มี
อ๋อขอโทษขอโทษ
ไม่สนใจเรา
ให้เขา
ทำไมอองตวนไม่มี stunt
แล้วพี่ตื่นเต้น
เอาเพราะฉะนั้นน่าจะมันอย่างเต็มที่เลยทีเดียว
ครับผม
ลุคก็ไม่มี stunt นี่
มีไหมครับ
ลุคมี stunt ไหม
stunt ไหมครับ
stunt เฉพาะฉาก love scene นะลุก
อ๋อ
อ๋อ ซึ่งไม่ได้ขอด้วย
ไม่ตอนแรกเขาก็ติดต่อผมเหมือนกันนะ
เหรอฮะ
ว่าเป็นแทนลุกหน่อย
อ๋อจะเป็น stunt หรือเป็นอะไร
บอกไม่ได้ไม่ได้
โอ้น่าสนใจแล้วเอาเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องไปติดตามกันต่อนะครับงั้นเดี๋ยวเราให้พี่เจฟฟรีย์ครับเริ่มต้นฝากเลยแล้วกันครับว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ครับอยากให้ทุกคนเข้ามารับชมเราเห็นบทสัมภาษณ์แล้วไม่ว่าจะเป็นเบื้องหลังต่างๆแล้วก็เบื้องหน้าความสนุกสนานที่จะได้พบเจอครับ
ฮะ
ก็ฝาก SLYTH โปรเจกต์ล่านะครับ ผลงานของ ผู้กำกับคนไทยที่ ไม่ธรรมดาและฝีมือไม่คนไทยเลยนะครับ ขอฝากไว้ในอ้อมใจด้วยครับ
คร
เอั
บ
๊
งั้น
สุดยอดครับ
มุกดาก่อนเลยก็ได้ครับ
เอาเลยครับตัวแทนครับ
ค่ะก็ฝากทุกๆคนนะคะ ติดตาม SLYTH โปรเจกต์ล่าค่ะ ก็เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับมิตรภาพของเพื่อนๆ แล้วก็โลกในอนาคตอีกประมาณ 50 กว่าปีข้างหน้าว่าผลกระทบจากสิ่งที่มนุษย์ทำจะเป็นยังไง ก็ยังไงฝากทุกๆคนเป็นกำลังใจให้กับผลงานไทย เชื่อว่างานที่ออกมาดีมากๆ อยากให้ทุกๆคนสนับสนุนแล้วก็มาดูกันค่ะ
ครับ อ๋อลุกบ้างลุกบ้าง
บ้านด้วย
ทุกได้ฝากทุกคนเลย <laughs> ไม่ต้องห่วงได้ฝากทุกคน
อยากให้ทุกคนดูจริง ๆนะครับ เป็น ที่พี่ปี้เขียนมา เมื่อเช้านี้เขาบอกว่าหลายๆคนอาจจะไม่อะไรนะฮะ
เดี๋ยว ลุก
ฮะ
อะไรนะใครฝากนะครับ
เอ๊ะ มีอะไร
พี่ปี้เขียนมาหาบอกว่าแบบมี
ครับ
ยาวได้ยาวได้
เอาเขามีหลังไมค์มาด้วยเหรอ
เขาบอกว่ามีหลายหลายคนที่ไม่เชื่อว่าคนไทยจะรับ genre แบบนี้ แต่ว่าเราเชื่อว่า คนไทยจะชอบแน่ๆ เพราะเราทำได้ดี CG มันดีจริง ๆ มันเป็น monster movie แล้วก็genre ใหม่ ที่น่าสนใจจริง ๆ นะครับ อยากให้ดู โอเคครับ
นะครับ
นี่สังเกตดูไหมครับขนาดพูดเราลุ้นขนาดนี้ในหนังลุ้นยิ่งกว่านี้อีกครับ
มาทาง
ลุ้นไหมลุ้นไหม
อ่ะต่อไปพีคครับเชิญเลยครับ
ครับก็สำหรับ SLYTH โปรเจกต์ล่านะครับ ก็เป็นเหมือน อีกช่องหนึ่งของ